สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอ test ฟังก์ชันนะครับ test ฟังก์ชันแบบจัดเต็มนะครับ จัดเต็มโอเคมีจอ HMI นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ PLC นะครับ PLC point input รับตัวสัญญาณการหยอดเหรียญนะครับ มีอยู่ 2 point หลักๆนะครับ point แรกนะครับก็คือเป็น point ที่ 1 บาทต่อ 1 เพานะครับ 2 บาทก็ 2 เพาก็คือเป็น 1 1 ต่อ 1 นะครับ เป็น 1 ต่อ 1 นะครับ ส่วนอีก point หนึ่งซึ่ง point แรกที่เป็น point 1 1 ต่อ 1 คือ x 0นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นpoint x 11ก็คือ 1 ต่อ 10 นะครับ ก็คือ 1 เพาก็คือ 1 บาท เอ้ยไม่ใช่ 1 เพาคือ 10 บาทนะครับ ส่วน 2 เพาก็จะเป็น 20 เพราะว่าเพาละ 10 นะครับ ก็คือ 1 ต่อ 10 นะครับ โอเคสำหรับสายสีเหลืองนี้นะครับ ก็คือเป็นสาย 1 ต่อ 1 สายสีดำเป็นสาย 1 ต่อ 10 นะครับโดยมีตัวจ่ายสัญญาณเพาเพียงตัวเดียวนะครับ ก็เลยจะต้องต่อ terminal ช่วยตรงนี้นะครับโอเคตัวจ่ายสัญญาณเพาก็คือตัวนี้นะครับ เครื่องหยอดเหรียญนะครับ ตัวนี้ถูกเซตเป็นการจ่ายเพาแบบ 1 ต่อ 1 นะครับโอเค1ต่อ 1 เอาไว้สำหรับเป็นเหรียญพวกเหรียญธรรมดานะครับ ส่วน 1 ต่อ 10 คือสำหรับต่อใส่พวกธนบัตรนะครับข้อมูลของเครื่องธนบัตรเนี่ยข้อมูลทางเทคนิคของเขาเนี่ยก็คือหนึ่งเพาจะเท่ากับ 10 บาทนะครับ แสดงว่าถ้าเราหยอดป้อนแบงค์20 เข้าไปเนี่ยมันจะจ่ายมา 2 เพาถ้าป้อนแบงค์50ก็จะจ่ายมา 5 เพาถ้าป้อนแบงค์100จะจ่ายมา 10 เพาเราก็จะใช้ตัวนี้ในการทดสอบแต่จะย้าย point input เอานะครับ โอเค ตอนนี้อยู่หน้านี้อยู่นะครับอ่ะยังอยู่หน้านี้อยู่ เดี๋ยวจะทำการหยอดนะครับ ตอนนี้ ตัวจ่ายสัญญาณอยู่ช่อง point 1ต่อ 1 นะครับ โอเคเดี๋ยวนะ โอเค ยุ่งเหยิงนิดนึง โอเค อันดับแรกเดี๋ยวจะหยอดลงไป 10 บาทก่อนนะครับ ก็จะขึ้น 10 บาทแบบนี้นะครับ หยอดออกไป เหรียญ2นะครับ หยอดไป 2 บาท เหรียญ5นะครับเหรียญ5เหรียญนี้หยอดไป เป็น 17 บาทนะครับอันนี้คือฟังก์ชัน input ที่เป็นแบบ point 1ต่อ 1 ผมจะย้ายไป point 1ต่อ 10 นะครับ point 1ต่อ 10 โอเค point 1ต่อ 10ถ้าผมหยอด 5 บาท ถ้าผมหยอดเหรียญ5ตัวนี้จ่ายมา 5 เพาแต่ข้อมูลทางเทคนิคของ เครื่องรับธนบัตรคือ1ต่อ 10 แสดงว่าถ้าจ่ายมา 5 เพาก็จะเท่ากับ 50 นะครับ 50 บาท เดี๋ยวจะทำการหยอดนะครับ ค่า รวมของเงินที่ได้อยู่ตรงหน้าจอที่จะต้องได้เนี่ยก็จะเป็น67 บาทนะครับ หยอดลงไป ก็จะนับนะครับ รอนิดนึงนะ ก็จะเป็น 67 บาทนะครับ ถ้าหยอดเข้าไป 10 บาท ถ้าหยอดเข้าไปเหรียญ10เนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นอีก100บวกของเก่า67ก็เป็น167นะครับ ถ้าเป็นเหรียญบาทก็จะเท่ากับ10 บาทนะครับ ถ้าหยอดเหรียญบาทเข้าไป ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าหยอดเหรียญ10เดี๋ยวมันเยอะเกินไปนะครับ โอเคสำหรับ ฟังก์ชันของ Push Button Switch หรือว่าการกดการเลือกใช้งานไม่ว่าจะเป็นการฉีดโฟมฉีดน้ำฉีดต่างๆนานานะครับ นี่8 Channel นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มทำการกดนะครับ ก็คือโดยผมจะใช้เดี๋ยวนะ ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอเค โดยผมจะใช้สายมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ในการช่วยกดสวิตช์เนาะ สายนี้เป็นสายนี้นะครับ โอเค ผมจะกดอันนี้คือผมตั้งค่าอันนั้นไว้แล้วนะ ตั้งค่าการให้บริการแล้วนะครับ โอเค ฉีดน้ำถ้าตั้งไว้ให้มันราคาแพงหน่อยมันก็จะจำนวนเงินมันก็จะถอยเร็วหน่อยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่เรานะครับ สมมุติฉีดน้ำผมพอแล้วผมก็ วิธีการ stop หรือว่าการหยุดเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะกดปุ่มไหนก็ได้นะครับ จะต้องกดปุ่มเดิมของมันนะครับ ถ้าเราฉีดน้ำอยู่ตอนนี้เราก็กดปุ่มฉีดน้ำซ้ำอีกทีหนึ่งครับ ก็คือ point แรกนี้ มันก็จะหยุดนะครับ เอาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทใหม่ ถ้าสมมติเราไปกด point อื่นนะครับ point อื่นมันก็จะหยุดไม่ได้นะครับ มันก็จะหยุดไม่ได้นะครับ โอเค ต้องกด point ของมันนะครับ กด stop นะครับ ผมจะกดอันนี้เคลือบเงานะครับ เคลือบเงา เคลือบเงา ถ้าไหนตั้งวินาทีน้อยๆก็คือ กฎการตั้งของมันก็คือ1บาทจะให้บริการกี่วินาทีนะครับ ถ้าเราตั้งวินาทีน้อยๆมันก็จะกินตังเร็วนะครับ โอเค สมมุติเติมลมนะ เติมลมเนี่ยจะช้าสุดแล้ว เนี่ยนะครับ มันก็จะหน่วงนานหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เติมลมน่าจะประมาณ5วิต่อ1บาทนะครับ ส่วนไอฉีดน้ำฉีดโฟมอะไรพวกนั้นพวกเมื่อกี้เคลือบเงาพวกเมื่อกี้อาจจะเซตไว้เมื่อกี้น่าจะ1วิต่อ1บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเร็วๆเลย ให้มันถอยกลับเร็วๆนะครับ อันนี้ก็คือถ้าสมมุติเงินหมดมันก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ ก็คือ point relay ตรงนี้มันจะหายไปเลยมันจะ ไม่ active โอเคก็จะมาหน้านี้เนาะมาหน้าหลักนะครับ กดเข้าไปดูไหม อัตราค่าบริการเนี่ย ที่ผมเซตไว้เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็มาดู ค่าเฉลี่ยการใช้งานนะครับ ซูมนิดหนึ่ง ค่าเฉลี่ยการใช้งาน เจ็ตเนี่ยหรือว่าฉีดน้ำเนี่ย ใช้ 71.4% Air Car เนี่ยคือเติมลมรถนะครับ ส่วน Varnish เนี่ย 23.4 นี่ก็คือเคลือบเงานะครับ โอเค coating พวกพ่นยางดำอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้กดใช้นะ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้สามารถเอาไปคิดเป็นเงินได้นะครับก็คือ มันจะมี8ฟังก์ชันนะครับ8ฟังก์ชันเนี่ยเมื่อบวกกันแล้วจะได้ผลรวมเท่ากับ 100% 100% นี้ก็คือเงิน สะสมนะครับ เงินสะสม เมื่อกี้ ไม่ใช่ เมื่อกี้ฉีดน้ำ 71.4% เนี่ย เราสามารถมาคำนวณได้ว่า ใน77บาทเนี่ย 71.4% โอเคปึ๊บปึ๊บ 71.4% เนี่ย เป็นเงินกี่บาทใน77บาทเนี่ยเราก็จะคิดตีเป็นเงินออกมาได้ว่า เจ็ตเนี่ยมันทำรายได้ให้เราเท่าไหร่นะครับฟังก์ชัน ฉีดน้ำเนี่ยเติมลมก็เหมือนกันก็เอาเปอร์เซ็นต์ไปคิดกับเงินสะสมก็จะได้เป็นตัวเงินออกมานะครับ โอเค ถ้าเราต้องการที่จะ reset เนี่ยเราก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ตึง ก็ reset แล้วนะครับ ถ้าจะ reset ตัวเงินสะสมก็ reset ตรงนี้นะครับ ค่าบริการก็เปลี่ยนได้นะครับ ถ้าสมมุติต้องการ 2 วิต่อ 1 บาทก็เปลี่ยนไปนะครับ ทดสอบระบบก็ตามปกตินะครับ ก็กด manual เปิดนะครับ ไหนอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสำหรับถ้าตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วก็กด exit ออก หน้าจอ reboot ทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นการจบนะครับ โอเค สวัสดีครับ